แต่งตัวหล่อจะไปไหนเนี่ยไปเดทเหรอ อืม
ไปดูหนังเฉยๆครับ
ไหนแม่ดูหน่อย
แล้ว ตอนพ่อกับแม่เดทกันครั้งแรกนี่เป็นยังไงครับ
ก็ตื่นเต้นกันทั้งคู่เนี่ยแหละพ่อนี่นะ ใส่สูทผูกไทแล้วก็แสกกลางทาเจลมันแผลบเลยส่วนแม่เนี่ยกลัวพ่อไม่ชอบก็เลย ใส่เสื้อแบบสีเสริมดวงทุกสีกลายเป็นว่าแม่เนี่ยเหมือนศาลพระภูมิผูกผ้าสามสีไปเลย <laughs> อ่ะหล่อละ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ
ไปเดทเอ้ย ไปดูหนังให้สนุกนะคะ
ครับ
สีครบเป็นคริสต์มาสเลยเรา คนเขาจะมองว่าเราบ้าไหมเนี่ย ที่เหลือ ก็ลุ้นแค่ว่า อย่าให้ไอ้กองทัพมันใส่สีดำ เพราะจะโชคร้าย
รอนานไหม
กางเกงขาว เสื้อขาว รอด แต่แจ็คเก็ตดำ จะใส่มาทำไม อัปมงคลสุด แต่ทำไมใส่แล้วดูดีจังเลยอ่ะ รอไม่นานเลยอ่ะ งั้น รีบไปกันไหม เดี๋ยวหนังจะฉายแล้วอ่ะ
จะลบให้หายไปต้องลบเท่าไรไม่หายเลย